สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการเปิดบัญชี Zulutrade นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาพูดถึงก่อนนะครับว่า Zulutrade คืออะไรนะครับ Zulutrade ก็คือระบบ Copy Trade นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับสื่อกลางระหว่างกลุ่มเทรดเดอร์มืออาชีพ กับนักลงทุนรายย่อยทั่วไปนะครับผมก็คือนะครับนักลงทุนรายย่อยนะครับที่ยังไม่เข้าใจการเทรด หรือว่ายังเป็นมือสมัครเล่นนะครับ หรือใครก็ตามสามารถนะครับเลือกหาเทรดเดอร์ใน Zulutrade ที่เป็นนักเทรดมืออาชีพนะครับ ให้เป็นผู้เทรดทำกำไรแทนได้นะครับผม โดย Zulutrade นะครับตรงนี้นะครับไม่ใช่โบรกเกอร์นะครับ แต่ Zulutrade นะครับเชื่อมต่อสัญญาณการเทรดกับโบรกเกอร์ต่างๆไว้เฉยๆนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดบัญชี Zulutrade ของโบรกเกอร์ Weltrade นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราทำการสมัครเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ Weltrade ก่อนนะครับ จริงๆ ตรงนี้ผมเคยทำคลิปสอนวิธีการเปิดบัญชีไปแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เปิดบัญชีเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ Log in นะครับเข้ามานะครับ เมื่อ Log in เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่คำว่าบัญชีใหม่ตรงนี้นะครับ ทางขวานะครับ กดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีประเภทบัญชีให้เลือกขึ้นมานะครับ ตรงนี้สามารถกดได้ทั้งหมดนะครับ ให้เรามาเลือกที่ตรงคำว่า Zulutrade ตรงนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ Zulutrade ก็จะมีเงื่อนไขว่าให้ฝากเงินขั้นต่ำสองร้อยดอลลาร์นะครับผม ตรงนี้นะครับเราต้องฝากเงินขั้นต่ำเข้าไปก่อนสองร้อยดอลลาร์นะครับ และหลังจากนั้นนะครับประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ทาง Zulutrade ก็จะส่งรหัสผ่านกลับมาทางอีเมลของเรานะครับ แล้วเราก็นำรหัสผ่านตรงนั้นนะครับ ไป Log in ที่หน้าเว็บไซต์ของ Zulutrade เพื่อเข้าสู่ระบบของ Zulutrade ได้เลยนะครับ ทีนี้อ่ะตรงนี้เราจะมาเปิดบัญชีก่อนนะครับ ก็เลือกแพลตฟอร์มนะครับเป็น เอ็ม ที โฟร์ ตรงนี้นะครับ สกุลเงินในบัญชีนะครับเป็น ยู เอส ดี นะครับ Leverage นะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกที่หนึ่งต่อห้าร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้กดที่คำว่าบัญชีใหม่นะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีหนังสือข้อตกลงของผู้ใช้นะครับ ตรงนี้ก็อ่านให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็กดที่ฉันเห็นด้วยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้หมายเลขบัญชีมานะครับ แล้วก็รหัสผ่านการซื้อขายตรงนี้ จริงๆเราก็สามารถนำไป Log in ที่โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ดูได้นะครับอ่าตรงนี้รหัสผ่านตรงนี้นะครับ ก็จะถูกส่งไปที่อีเมลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่อีเมลดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Weltrade นะครับ บัญชี Zulutrade ใหม่ของคุณพร้อมใช้แล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็จะมีรหัสผ่านส่งมาให้นะครับผม อ่า หลังจากนั้นนะครับตรงนี้นะครับก็ให้เราทำการฝากเงินเข้าไปที่บัญชี Zulutrade ขั้นต่ำที่ สองร้อย เหรียญเข้าไปที่บัญชีเทรดนะครับ แปดศูนย์ศูนย์ สองหนึ่งสี่ศูนย์ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นทาง Zulutrade ก็จะส่งรหัสผ่านสำหรับ Log in เข้าที่หน้าเว็บไซต์มาให้นะครับ ที่อีเมลนี้นะครับ อีเมลที่สมัครนะครับ ก็โดยวิธีการฝากเงินนะครับ ก็ให้เราไปที่คำว่าการฝากเงินด้านขวาบนนะครับ ทีนี้เรามาที่ขั้นตอนการฝากเงินเข้าบัญชี Zulutrade นะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าเว็บนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไปที่ด้านมุมบนขวานะครับ ที่คำว่าฝากเงินตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่า ก็จะมาที่หน้าแคชเชียร์ตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกประเภทของธุรกรรมที่การฝากเงินนะครับ ระบบชำระเงินตรงนี้ก็เลือกที่สะดวกได้เลยตรงนี้นะครับ ผมสะดวกเป็นของกสิกรออนไลน์แบงกิ้งตรงนี้นะครับ อ่า สถานที่ลงทะเบียนก็คือบัญชีนะครับ ที่เราต้องการจะฝากเงินเข้าไป ผมต้องการจะฝากเป็นบัญชี Zulutrade ที่ผมเพิ่งเปิดมาเมื่อกี้นะครับ แปดศูนย์ศูนย์ สองหนึ่งศูนย์สี่ ตรงนี้นะครับ จำนวนนะครับขั้นต่ำ สองร้อย ยู เอส ดี คือจะฝากมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ขั้นต่ำ สองร้อย เหรียญนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้กดที่คำว่าทำต่อไปนะครับ ทีนี้มาถึงหน้าการดำเนินงานทางการเงินตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ว่าถูกต้องไหมนะครับ ประเภทของธุรกรรมการฝากเงินถูกต้องนะครับ ระบบชำระเงินเป็นกสิกรออนไลน์แบงกิ้งถูกต้องนะครับ สถานที่ลงทะเบียนคือ Zulutrade บัญชีที่เราต้องการฝากนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ spinner ตรงนี้เป็นโบนัสของเรานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับ จำนวนเงินฝาก สองร้อย ยู เอส ดี เป็นขั้นต่ำที่เราต้องการจะฝากนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ ก็คือจำนวนเงินนะครับ ก็คือเราจะต้องฝากทั้งหมด หกพันสี่ร้อย ไทยบาทนะครับ เนี่ยอัตราแลกเปลี่ยน สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ไทยบาทต่อ ยู เอส ดี ในวันนี้นะครับ ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็กดที่คำว่าทำต่อไปนะครับ อ่า ระบบก็จะลิงก์เข้ามาที่หน้าของ PayPlus นะครับ ของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ใส่หมายเลขมือถือของเราเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่ของผมเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ให้ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสด้านด้านข้างนะครับทางซ้ายนะครับ หลังจากใส่รหัสตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับ ใส่เบอร์มือถือเข้าไปแล้วก็ให้กดที่คำว่า continue ตรงนี้นะครับก็เช็คข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วก็กดที่คำว่า continue เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่มือถือของเรานะครับ แล้วก็กด จ่ายเงินให้เรียบร้อยนะครับ ผ่านมือถือนะครับ จริงๆการ จ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์แบงกิ้งตรงนี้ผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ก็สามารถ สามารถดู วิธีการจ่ายเงินแบบระบบออนไลน์แบงกิ้งได้ในคลิปก่อนหน้านะครับ หรือไม่ก็สามารถขอวิธีการกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ live chat หน้าเว็บก็ได้นะครับ ในวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จ่ายบิลสำเร็จแล้วนะครับ ให้ go back to merchant website นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ ก็คือกลับไปที่หน้าเดิมนะครับ อ่าแล้วก็มาเช็คแล้วก็มาดูเงินนะครับ ตอนนี้ก็ บัญชี Zulutrade ของผม ก็มีเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สองร้อย เหรียญ นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่อีเมลนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี อ่ายังไม่มีอีเมลของ Zulutrade ส่งมาให้นะครับ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทาง Zulutrade ก็จะส่งรหัสผ่านมาให้นะครับ เราก็เอารหัสผ่านตรงนั้นไป Log in เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอรอก่อน รอจนกว่าทาง Zulutrade จะส่งรหัสผ่านมาให้ เดี๋ยวผมจะมา อธิบายวิธีการต่อนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็มีอีเมลส่งมาจาก Zulutrade เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แค่ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ก็ให้เรากดที่อีเมลตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับที่ขึ้นมาเป็นของ Zulutrade นะครับ No Reply ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ Zulutrade ก็บอกว่าการสมัครตรงนี้สำเร็จแล้วนะครับ ก็ให้ Log in โดยใช้ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา username รหัสผ่านตรงนี้ไปใส่นะครับ แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ ก็กด ลิงก์ขึ้นมาเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็จะมาที่หน้านี้แล้วนะครับ หน้าของเว็บ Zulutrade นะครับ นะตรงนี้เราเลือกเป็นภาษาไทยได้นะครับ อ่าแล้วก็กดที่ ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ แล้วก็ กลับมาที่อีเมลของเรานะครับ ให้เรานำ username ตรงนี้นะครับ เรา copy นะครับ แล้วก็ คลิกขวา นะครับ แล้วก็วางลงไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับ password นะครับ ก็ copy นะครับ แล้วก็ มาวางลงไปเลยนะครับผม แล้วก็กดลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้ก็หลังจากที่ใส่รหัสเข้าไปแล้วนะครับ ระบบก็จะมาอยู่ที่หน้า ของ Zulutrade นะครับ เป็นพื้นที่ Log in ของ Zulutrade เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราปิดทั้งหมดไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเขาบอก your Zulutrade account นะครับ ตอนนี้ยัง disconnect อยู่ ก็คือเปิดมาตอนนี้บัญชีเทรด Weltrade นะครับ ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับระบบ Zulutrade นะครับ เราจะต้องทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับ โดยนะครับให้เรานะครับไปที่คำว่านะครับตรงนี้ setting นะครับ เข้ามาที่คำว่า setting นะครับ แล้วกดคำว่า setting ครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับคำว่า broker account setting ตรงนี้นะครับ บัญชีเทรดตรงนี้นะครับ ก็คือบัญชีเทรดที่เราเปิดกับทาง Weltrade ตรงนี้เขาใส่ให้อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดตรงนี้ไม่มี เราก็นำเลขบัญชีของ ตรงนี้ครับมาใส่นะครับ แปดศูนย์ศูนย์ สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ แต่ตรงนี้เขาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงในส่วนของ broker account password ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จำเป็น ที่จะให้เรามาใส่นะครับ ให้เราไปนำรหัสผ่านของ บัญชีนี้นะครับ มา มาใส่นะครับ โดยนะครับ ก็กลับมาที่อีเมลนะครับผม แล้วเลื่อนหา อีเมลก่อนหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ อีเมลก่อนหน้า นะครับ แล้วก็เห็นตรงนี้นะครับ เลื่อนมานะครับ ก็จะเห็นว่าบัญชี แปดศูนย์ศูนย์ สองหนึ่งสี่สอง นะครับ มีรหัสผ่านตัวจริงไว้เทรดคือรหัสตรงนี้นะครับ ให้เรา copy หน้านี้มานะครับ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็นะครับมาวางใส่ในช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้กดที่คำว่า Connect Broker Account นะครับ กดไปเลยครับ แล้วก็รอสักนิดนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดยังไม่ผ่านอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เราลองใหม่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้อาจจะต้องใช้จำนวนครั้งในการทำหลายครั้งเห็นไหมครับ ตอนนี้เราผ่านแล้วเห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมใช้รหัสผ่านเดิมนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับวิธีการเปิดบัญชี Zulutrade นะครับ แล้วก็การนำเข้ามา Log in ในเว็บไซต์ของ Zulutrade แล้วก็การเชื่อมต่อ Account ของบัญชีเทรดของ Weltrade เข้าสู่ระบบของ Zulutrade ตรงนี้นะครับ ผมก็อธิบายไว้อย่างละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถทำตามขั้นตอนทั้งหมดตามนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ